ครูท่านใดที่กำลังมองหาเกมฝึกการคิดและฝึกสมองให้กับนักเรียนวันนี้ Teachdent Share ขอแนะนำเกมที่ชื่อว่า Tangram Game อยู่ในเว็บไซต์ Genially dot com มานำไปใช้กันนะครับ Tangram Game อีกหนึ่งเกมดีๆในเว็บไซต์ Genially dot com ครับสวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับในตอนนี้นะครับเป็น episode ที่ สิบสอง เป็นตอนที่ สิบสอง ของเว็บไซต์สุดยอดสุดเจ๋งสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Genially dot com นะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้และยังไม่ได้สมัครนะครับ แนะนำเชิญชวนอ้อนวอนให้ไปสมัครกันในตอนนี้เลยนะครับ กดหยุดคลิปนี้ไว้ชั่วคราวก่อน แล้วไปสมัครสมาชิกตามคลิปที่หนึ่งหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดจะให้ดีก็ดูคลิปที่หนึ่งมาจนถึงคลิปที่ สิบเอ็ด ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม ในวันนี้ครับเราจะไปรู้จักกับเกมเกมหนึ่งที่ช่วยฝึกการคิดฝึกสมองนะครับ ให้กับทุกคนเลย โดยเฉพาะนักเรียนของคุณครู ไม่ว่าเราจะเป็นครูที่สอนวิชาไหน เราสามารถนำเกมเกมนี้ไปเล่นกับนักเรียนได้ ไปสร้างปฏิสัมพันธ์อันดีในชั้นเรียนได้ ห้ามพลาดนะครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ วันนี้เลย ครบรอบ ห้า ปี หก วันเพจ Teachdent Share นะครับ จริงๆแล้วครบรอบ ห้า ปีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้ว แต่เผอิญลืมนะครับ ก็เลยลงนะครับ ครบรอบวันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจเพื่อก้าวไปสู่ปีที่ หก กันต่อด้วยนะครับ โอเคครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเมนูหรือว่าโหมด Gamification นะครับ ในส่วนของเกม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ประมาณแถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แถวที่ หก นะครับ ใครที่ติดตามคลิปของ Teachdent Share มาตั้งแต่แรกๆเนี่ย คงจะเห็นแล้วว่า Tangram อยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่เกมนะครับ ในส่วนเกมแบบฟรีๆนะครับ เราจะกดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับ ใครจะ preview ดูก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย กด start นะครับ แล้วก็จะมีรูปให้เราดูในลักษณะแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็กด let go นะครับ ก็จะทำการต่อนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ อ่า ผมจะลองต่อในลักษณะแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเกมเกมนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ๋งมากๆที่ช่วยฝึกความคิด ฝึกสมองให้กับนักเรียนนะครับ แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือเราไม่ต้องสอนคณิตศาสตร์ก็ได้ แต่เราสามารถนำเกมเกมนี้ไปเพิ่มปฏิสัมพันธ์ เพิ่มรอยยิ้ม เพิ่มความสุขในห้องเรียนได้ ง่ายๆเลยนะครับ อ่าลองกด finish ดูนะครับ อ่า ก็มีหลายแบบเลยนะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียโอกาสและเสียเวลานะครับ เราจะบันทึก Tangram เนี่ยลงไปในเดสบอร์ดของเราด้วย ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่มเดิมปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มที่ดีต่อใจของเราเหลือเกินนะครับ นั่นก็คือปุ่ม use this template นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อย่างแรกเลยที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือสิ่งที่นะครับ เวลานำเมาส์ไปวางแล้วเป็นลูกศรสีด้านนะครับ แน่นอนอันนี้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ สมมุติว่าผมจะพิมพ์คำว่า by Teachdent share นะครับทีนี้เราจะมาดูภาพรวมกันนะครับว่าเกม Tangram ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ภาพนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ มีทั้งหมดห้าภาพด้วยกันคำถามก็คือนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มภาพที่หกภาพที่เจ็ดเนี่ยเราสามารถทำได้หรือไม่ แล้วทำอย่างไรทำง่ายๆแบบนี้เลยครับโอเคครับอันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องเพิ่มจำนวนสไลด์นะครับ เวลาเราเพิ่มเนี่ยเราจะเพิ่มเป็นคู่นะครับ เราจะเพิ่มเป็นคู่ ในที่นี้ผมจะไปที่สไลด์ที่ห้านะครับ แล้วกดที่คำว่า duplicate นะครับ K ได้แล้ว อันนี้ก็กดที่สไลด์นะครับ อันนี้แล้วก็กด duplicate มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วขยับขึ้นไป โอเคนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ห้า อันนี้เป็นข้อที่หก เราก็จะเปลี่ยนตัวเลขหลังจากนั้นนะครับ อันนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะหาตัวอย่าง Tangram เนี่ยเป็นตัวละครหรือว่าสัตว์อะไรนะครับ ในที่นี้ผมเป็น rabbit อ่า สมมุติผมเป็น rabbit นะ อันนี้ผมขออนุญาตยังไม่ต่อนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงเป็นข้อหก The rabbit นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาที่ Google ครับ แล้วพิมพ์คำค้นนะครับ โดยใช้คำค้นที่ว่า Tangram เจ็ด pieces นะครับ หรือว่า Tangram เจ็ด ชิ้นนั่นเอง เพราะว่า Tangram ของเราเนี่ยเป็น Tangram เจ็ด ชิ้นนะครับ เราก็จะมาหาตัวอย่างครับ ซึ่งอาจจะใส่คำว่า example ต่อท้ายก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะเป็นแค่ Tangram เจ็ด ชิ้นเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะดูรูปภาพอันนี้นะครับ ที่เราสนใจ ผมจะเปิดรูปภาพในแท็บใหม่นะครับโอเค ผมได้รูปภาพมาแล้ว เปิดรูปภาพในแท็บใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะมี Rabbit ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำรูปภาพรูปนี้นะครับ เข้ามาใส่ในส่วนของรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ ถามว่านะครับ เราใส่ยังไงนะครับ เราก็จะกดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดที่รูปมือนะครับ Interactivity กดคลิก แล้วกด Tooltip นะครับหลังจากนั้นผมจะวางภาพนี้ลงไปนะครับโอเค ในลักษณะแบบนี้แล้วลองกด crop นะครับ ผมจะดับเบิลคลิกแล้ว crop รูปภาพได้ไหม ขออนุญาตขอลองดูก่อนนะครับ ว่าเราสามารถ crop รูปภาพได้หรือเปล่า น่าจะต้องทำการ crop รูปภาพก่อนนะครับ อาจจะต้อง crop ใน PowerPoint นะครับ มาก่อนหรือว่า crop ในโปรแกรมต่างๆ เพราะในเว็บไซต์นี้มันไม่มีเมนูให้ crop รูปภาพนะครับ หลังจากที่เรา crop ภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำภาพมาวางใส่เลยแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับนำภาพมาใส่ตรงนี้ ทีแรกผมเข้าใจว่าจะต้องแทรก tooltip ที่แว่นขยายนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ตัวกระตัวของ Tangram ที่เวลาเรานำเมาส์ไปวางแล้วมันขึ้นตรงนี้นะครับ ลองดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กด preview แล้วก็แว่นขยายเนี่ยนำเมาส์ไปวางมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมันซ่อนอยู่ด้านหลังครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำแบบนี้ครับ เอากระต่ายไปวางไว้ทับตรงนี้นะครับ โอเค เราอาจจะ crop ตัวหนังสือออกได้ก็ได้นิดนึงนะครับผม ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็นะครับส่งให้กระต่ายเนี่ยนะครับอาแว่นขยายมาอยู่ด้านหน้าดีกว่านะครับ นี่นะครับกดที่ push in order นะครับ จะมีให้เลือกบนสุด แล้วก็เอากระต่ายไปซ่อนไว้ข้างหลังนะครับ แบบนี้ ลองกด preview นะครับ นี่นะครับนำมาไว้วางก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเหมือนเหมือนกับทุกอันเพียงแค่ว่าสีเนี่ยไม่เหมือนกันเฉยๆ ถ้าใครอยากให้สีเหมือนกันอาจจำเป็นจะต้องต่อกระต่ายตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ลองดูต่อในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ หมุนตืดตืดอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเคปึ๊บ ก็ต่อให้เป็นโมเดลกระต่ายนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะลบรูปต้นแบบทิ้งไปนะครับ และสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ คือการกระจายตรงนี้นะครับ เราจะลบอันนี้ออกทั้งหมดนะครับ เพราะแต่ละรูปภาพเนี่ยนะครับ รูปร่างที่วางอยู่ทั้ง เจ็ดชิ้นเนี่ยนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่ามุมที่ไม่ตรงกันแต่ละอันนะครับ เนี่ยกว่าผมจะทำเป็นรูปกระต่ายได้เนี่ย ผมก็ต้องหมุนองศาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลบอันเดิมออกนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อุ้ยนะครับเตลิดนะครับ ลบอันนี้ออก แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้นำรูปภาพนี้ทั้งหมดนะครับ มาเลยนะครับ มาใส่ตรงนี้ นี่นะครับ พอมาใส่เสร็จแล้วครับ เราทำการกระจายตัวออกครับนะกระจายตัวออกเลยนะนะครับ อยากจัดวางยังไงก็ได้นะครับอ่ากระจายตัวออก เพราะตอนที่นักเรียนไปต่อนะครับ นักเรียนจะไม่สามารถหมุนได้นะครับ นักเรียนเพียงแค่ต่อลากอย่างเดียว แต่ในส่วนของครูเนี่ยสามารถที่จะทำการลากหมุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเช็คให้ดีก่อนนำไปเล่นด้วยนะครับ ในกรณีที่เราเพิ่มนะครับ เข้ามาในลักษณะแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะกด preview ดูหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ตามใจเลยนะครับ แต่ว่าผมจะกด save เลย all set แล้วก็ Tangram Game ที ดี เอส แล้วกด all set อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็กด present นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะ นำเกมนี้ไปเล่นพร้อมกันกับนักเรียนในห้องเรียนก็ได้ หรือนะครับถ้าเกิดเกมนี้จะให้ดีที่สุดเลย ก็คือการส่งลิงก์ของเกมไปให้กับนักเรียนเล่นเป็นรายบุคคลนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องแข่งกันก็ได้นะครับ เกมนี้เพียงแค่ให้นักเรียนแข่งกับตัวเอง ก็เจ๋งที่สุดแล้วครับ นี่เลยนะครับ โอเคลองดูที่เราสร้างปันด้วยกันเมื่อกี้นะครับ อ่าขออนุญาตลองกดโชว์สไลด์ แล้วก็ดูอันนี้นะครับ นี่เลย The Rabbits โอ้นะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ มีแอนิเมชันด้วยนะครับ นี่ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นเนื้อหาที่อยู่ในคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วย และที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมลองนำเกมนี้ไปใช้กับนักเรียน เพื่อฝึกการคิดฝึกสมอง และเพิ่มบรรยากาศแห่งความสนุกสนานในชั้นเรียนนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ก้าวสู่ปีที่ หก พร้อมๆกัน ในเพจ Facebook ที่ชื่อว่า Teachdent Share การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ